ได้กินไปร่วมกันหมดเลย
โอ้เอาเสียมเสียมมานี่ครับเสียมมานี่
เนี่ยบ้าเป็ด
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
เอ้ย
เปลี่ยนตัวของโทรทัศน์น้ำมันเลยนะ เขาเห็นตัวด้วย เอาไม้ไทยหายไปไหนโอ้ย เนี่ยเห็นเนี่ยบ่
ที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่ส่วน
ออกหน้าอีกพี่น้อง
บักนาวว่าสั้นพี่น้อง
เป็นบ่ห่วงกะแค่หลายใจ
เสียบแล้วแต่ว่าเสียบบักนาวสิเสียบกว่าเก่า
บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะด
โอ้ซืนขนาดเลย โอ้ยคัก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 
โอ้ยลูกพี่เก่งกระดอ
อ
ผู้ใดใจเก่งมื้อนี้ได้ขึ้นสวรรค์เด้อว่าต้องทำบุญแล้วครับมื้อนี้ เว้ย
โอ้ย
เว้ยเว้ย
พ่อพ่อพี่น้องไม่ต้องปรุงแล้ว
อ่ามานี่ครับกันเทมานี่อาจารย์อยู่ไสมานี่
นี่ครับถ้วย
หูอยู่ว่ารู้ตน ย่านไอ้ทนรักเธอบ่
โอ้สวงเลยพี่น้อง
เว้ย
ไหว
เจอลูกโดดเข้าไปกำหนึ่งอ่ะ
ตอนน้องตัดสินใจ ว่าสิไป
เอา
จากอ้าย
ทีมงานครับ
เอาทีมงานครับวันนี้ซิมครับวันนี้
ตรวจเลย
ฮักกะฮัก
เอาซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
แต่หูอยู่ดอกว่า
เออ
เออ
อ้ายต้องถอยให้น้อง
โอ้เบิ้งหน้าตาครับแซ่บวะครับ
แต่เขา
เป็นยังไงครับ
แหละ
เป็นยังไงครับโอ้โห ลูกพี่
มีอ้ายเข้าใจ
แซ่บป่ะแซ่บป่ะ
ลูกพี่เขาบอกว่าแซ่บวะครับ ครับ
ครับ
ครับโอเคนะครับเนาะ
อ่าอย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องนะ
โอเคครับเดี๋ยวสิพากันกินนะครับครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe มีหยังกดให้เพื่อนพี่น้อง
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับ
ก็มีแน่ลังเทื่อแพ้
ครับ
บอกเรื่องของเรา
เขาแต่ก็พออยู่ไหว
ชิมไหมชิมไหม
เอาเอานำเลยมาดิครับนำเลย